ก็ปพาอย่างีตัวเนี่ยเจวันนี้เราปัจจุบันต่ชีโนาก็ตัดต่อมอปลามอดดวา cho khán giả chỉ sự cho khán giả chỉ chia chế mình nhỏ ác xe chế mình bóng kè lo có cho khán giả đó lo lo cho cho tỏ tỏ khó có bộ dâu ý tư nhiệt chế uốn cho ý lúc xuống thịa chế chế đun thì ta linh tạo lo có có lúc xuống thịa tạo rong lo tua thảo lũ xí có tờ trong mùa khua trâu sáng trâu lo dâu hạ con cho cho xô nhiều trâu có tù sức tạo có chạy có khen thì

coi <laughs> cho ít tuổi nè chế ủa nè nó con có tu bơ chế lúc xưa hở thầu ủa nè cả có chú mua đây ý vua lo yêu có chế sư em nè yêu mua cho năm xưa ta li ta li lo muốn yêu có chế ủa trâu lúc xưa hở thầu có tu nó có bơ ủa có mua nhau lúc thầu nè câu hoa nam cho trâu ít tu quá chua ủa nè cho xong ba trâu cũ xong ta sĩ bỏ trâu của tổ trang là cũng เจ้าเราไฟเทียมแบ่งปันเราไปเจอเนี่ยเจ๋อวันนี้เจ้าไปจุ่มบานแต่สินอเนตาต่อคนชั่วเราจะเกี่ยวรู้เราญาตียนเชอรก็อยู่ตุเครงทงเก้าเทียยอยก็ยช่ตุเนี่ยเจ๋วันเช้าจะเกี่ยวงเก้าเทียก็ดูเลยก็ตุเคร่งี่าลไรไม่ก็หัวเทียเจจิตจะนหนอกาันเออกูเขยักฮ่าเรากูเจอเนี่ยเจ๋เทียกูจะหินยาวสลิงสตูห้เทีย กูส you ิตัก็ชั่วจะเสียนแต่น้องเนป้าเจ้ากูรู้ส่งเทียหลอเทียนเจงเทียนจู้ทงเก้าตอก้ตัวเอกคนสีเทียนเนป้าเจ้ากูรู้เจนองมั่กลัวมั่เดรู้เสียห่ากูเท่ากูตัวสีเปื้อหร่ออว่าเจ้ากูมั่นใจกูตัวแข็งเทียะอว่าเจ้ากูจะขันยาวปกติเทียนเนื้อหมูเช้าเทียไปหลีกกูจะต้อนเช้าอว่าเจ้ากูเจ้งเหลาแล้วย่ออว่าเจ้ากูจะผิวพันเนียนเทียใส่อลาดธรรมชาติตอก้ตัวเทียะย่าหัเตียก็ยัยตัวเนี่ยเจ๊อว่ากันเช้าจะเก่งก้าอีทรงเก้าทีย เยจีันหรอคลอสีตัวก็ชวนแต่นอนเราเจาเมก่นนะกุนเชิงเตาลเตียเราเจาหยกเตียนั่กอีเรายออเชียนั่นก็เป็น l อาเปนเงียเจ็ดเทานงจะตูวยังชท่าจะ n เกี่ยวาชท่าจะเกวนีนาลูหลังแต่ยตจตงกเทียนเกันจงเราดูเลยก็ตัวเข่งภายในสุดภายนอกก็จงเกาจากการเียเอก็ตัจีแต่จ้องไปเขาตึ้งรอยลยเที่ยลิสาเจ้าอยู่เลยเที่ยลิสาเราอยู่่าเคเทียนลยเทียิมัวเจเกียสลยเทียิมอารม์จ้อยู่น ยัก็สาเตาจะไปสีนอกจาว่าเสีดียกสามารถเซ็นหาโจกูหรืย่าฮูโจกูตัวเบุ๊ต้องศูนย์อส่วน์จอ้อเจาเปเตออ้จี๋ี่ยีอาเนี่ยสามารถติดต่อเจาแม่งก็หัวเตาอย่างเก่าหรือย่าเติ่เนี่ยสามารถส่งต่อรากูตัวเฟซบุ๊กชาวฮิติ่งเก่าหัวว่ากูตัวเพจชาวฮิติ่งโซผามแบรนด์ย่าลินต่อรงเชียใจต่อเนี่ยสรุปสุดตูะคันปพิสาเราเตาแม่งก่าหัวเป็นรายละเอียดนะไปมาลิชินจีดวงแต่เนาะกูยังก่าหัวว่า